สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนจ้ามื้อนี้มาพบมาพ้อกับนางไก่อีกแล้วจ้า มื้อนี้ไก่สิพามากิน ขนมเส้นเด้อพี่น้อง ขนมเส้น คลุก พริกป่น <laughs> อืม พุ่นน่ะ พริกป่นเผ็ดเผ็ดเด้อจ้ะเอามาแต่เมืองไทย คั่วเอง อือหือจามซะละ ขนมเส้นคลุกใส่น้ำปลาร้าจ้าข้าวปุ้นซาวเมืองพุ่น ใส่กุ้งพร้อม ใส่ลูกชิ้นพร้อม ไก่เอากระชายใส่น้ำจ้ะทุบกระชายแล้วก็ใบบักกูดใส่พร้อมมันหอม พี่น้อง โอ้ยน้ำลายไหล มาจ้ามากินนำกัน พากันได้กินกันหยังน้ออ้าวเห็นบ่ <laughs> ขนาดบ่ทันได้กินยังเว้าหลงสนอยู่ พากันได้หยังกินเนาะจ้า มาเด้อมากินขนมเส้นกับไก่ พุ่นน่ะ ใส่น้ำหลายๆ อืม อืมต้นหอมพี่น้องอืม สิบ่นั่น สิเป็นสีเขียงๆอยู่เด้เนาะ ต้มน้ำปลาร้า ข้าวปุ้นซาว คิดอยากไหมพี่น้อง มีน้ำยาขนมเส้นกะทิอยู่ก็ยังบ่ได้อั่นเอาออก คิดอยากกินต้มน้ำปลาร้าแหมคือสิหอม เดี๋ยว เห็นบ่น้อจ้ะ พุ่นน่ะพี่น้อง พริกป่นอื้อหือจั่งใดก็ซดน้ำก่อน อื้อ คักขนาดนัว บักถั่วใส่ <coughs> โอ้ขอโทษด้วยจ้ะ <coughs> อันพริกป่นเป็นจั่งซี้ล่ะ ต้องได้ลองคอ ไก่ก็สิได้ซดบักถั่วพู้นเดะนี่ บักถั่วไก่หั่นฝอยๆ พี่น้อง ลูกชิ้น มาจ้ามากินนำกันเฮ้ยแมงวันตัวนี้ อืม กุ้ง ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้า อืมคักขนาด กระซอย หิวข้าว พาลูกไปเอาแว่นตา เขาไปกินแฮมเบอร์เกอร์กัน ไก่บ่อยากชิมน้ำสองสามคำ มันไม่ใช่ <coughs> อืม อืม ต้มน้ำปลาร้าพี่น้อง ใส่อืม กะปิจักหน่อย กุ้ง ขนมเส้นพันกุ้ง อืม ลูกชิ้น บ่มีถั่วงอก ของมา อั่น วันพุธพู้นน่ะพี่น้อง บางร้านก็มาวันอังคาร บางร้านก็มาวันพุธ อืม อืม <laughs> คักขนาด บางวันมันได้กินปลาร้า มันยามบ่หาพาข้าว หาก็บ่เห็น แมงวันตัวน่ะ นั่น บินมึงมึงอยู่ กุ้งกับขนมเส้น ลมแฮงแฮงจนว่าไอ้ในทีวีเขาประกาศอั่นบ่ให้เรือใหญ่น่ะ ไปเดนมาร์ก มันสิมีเรือไปเดนมาร์ก จากบ้านไกลจากท่าเรือ ประกาศบ่ให้เรือแล่นเพราะว่าคลื่นมันแรงจ้ะ ลมแรงลมแรงอีหลีสองสามมื้อมาเนี่ย ออกไปข้างนอกโอ๊ยขนลุกยากหนาว เย็นจี๊ดเข้ามาในสมองพู้นเด้อพี่น้องเอ้ยหนาวปะโถน้ำมันอยู่นี่ตั่วเนี่ยไปนอนแล้วแม่อื้อพู้นโอ้ <laughs> เออ ถ้าคลื่นแรงแรงเถอะจ้ะ เขาสิประกาศบ่ให้เรือแล่นแล้วอยู่เนี่ย กินอั่นซาวน้ำปลาร้าจั่งซี้แหม คิดฮอดอั่นแต่สมัยเป็นเด็กน้อย อยู่ไร่อยู่นานำพ่อนำแม่นำปู่นำย่าว่าแต่เพิ่นต้มน้ำปลาร้าโอ๊ยหอมหลายเอามาชงใส่ไอ้ขนมเส้นกิน สมัยแต่กี้เนาะปู่กับย่าเห็นเพิ่นไอ้หมักแป้ง เพิ่นเฮ็ดกินเองเดะจ้ะ หมักแป้ง โม้แป้ง เฮ็ดกินเองขนมเส้น อยู่นำปู่นำย่า <coughs> พ่อแม่ก็อยู่กรุงเทพ พ่อก็ขับสามล้อสมัยแต่กี้เนาะ ปู่ย่าเพิ่นก็มีงัวมีควายอยู่ไร่อยู่นา เฮ็ดข้าว เล่นน้ำขี้ตมว่าซั้นไก่แต่สมัยเป็นเด็กน้อย มักหลาย ยามไอ้ปู่กับย่าเพิ่น อั่น ถอนกล้าเนาะ มันสิมีน้ำขังพอจ่อนี่ โอ๊ย มักขนาดพี่น้อง อยู่ไร่อยู่นา เถียงนาก็ห่างห่าง <laughs> บ่มีข้างฝา ย้านผีหลอก ก็เลยเป็นคนย้านผีหลอก ขนาดไปนอนไร่นอนนาแต่น้อย ปู่กับย่าเพิ่นตั๋วแต่เรื่องผี เพิ่นย้านหนีไปเล่นน้ำเพิ่นเลยตั๋วเรื่องผี ก็เลยย้านเท่าซุมื้อนี้ ไปไสก็ต้องมีผี ไปอยู่ไสบ่กล้าอยู่ผู้เดียวเด้พี่น้อง ไก่เป็นคนย้านผีหลอก ก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กให้ผีโลด สมัยแต่เป็นเด็กน้อย เพราะว่าผู้ใดตายแหน่ก็ว่าแต่แต่ผีกินปอบกิน ย้าน นอนนี่อยู่กลางปู่กลางย่าพู้นล่ะ เพิ่นลุกไปนึ่งข้าวก็ ยามผู้เฒ่าเพิ่นนึ่งข้าวแต่เช้าเนาะ เพิ่นลุกไปนึ่งข้าว <laughs> ง่วงปานใดก็มานั่งเฝ้าเตานำเพิ่น ผู้เฒ่าเพิ่นมักนึ่งข้าวใส่บาตรยามมื้อเช้า กินจั่งซี้พี่น้องเคยกินไก่เคยกินจั่งซี้ไก่มักจั่งซี้น้ำปลาร้าต้มจั่งซี้คลุกใส่ข้าวจั่งซี้กลับมาจากโรงเรียนก็โอ๊ยแมงวันตัวน่ะปลาแดกนั่นแหล้ว บีบบักนาวใส่ กินกับบักพริกข้าวเหนียวจ้ำเป๊ะๆโลดแล้ว มันสิมาอยู่จั่งซี้ก็กินคือเก่า ต้มน้ำปลาแดก เหม็นคับบ้าน <laughs> ตอนนี้ในบ้านแฮ่งเปิดแอร์แฮ่งร้อน <laughs> กลิ่นปลาแดกโอ๊ย ดีอยู่แฟนเลาบ่ อั่น มาซาบ่มาหัวซาเลาใจดี เพราะว่าเลาคิดว่ามันเป็นอาหารของเรา คือเขากินอาหารของเขาน่ะ อย่างแท้เลาก็ปิดประตู อั่น ห้องรับแขก <laughs> บ่ให้กลิ่นเข้าไป ถ้ายามไก่ผัดเผ็ดผัดกะเพราแฮ่งคัก กลิ่นไก่ต้องปิดประตูห้องรับแขก ห้องครัวบ่ให้กลิ่นเข้าไป มันบ่เป็น อั่น ครัวนอกบ้านคือบ้านเราเนาะพี่น้อง บ้านเราโอ๊ยผัดลงไป ผัดเผ็ดผัดพริกแกงคั่วกุ้งคั่วกลิ้งจั่งซี้โอ๊ยกระจุยกระจาย <laughs> เลาสำบาย เลาว่าเธออยากเฮ็ดหยังเธอก็เฮ็ดโลด <laughs> เอาที่เธอสบายใจ ห่าลางคนห้ามเด้อพี่น้อง ห้ามเมียกินน้ำปลา ร่วมพาข้าวก็บ่ได้ เหม็นกลิ่นน้ำปลา กินปลาแดกปลาร้าก็บ่ได้ ก็ถือว่าไก่โชคดีเดะที่สามีเพิ่นเข้าใจ เลาบ่เคยมีปัญหาแต่ใดตั้งแต่อยู่นำกัน อืม แมงวัน ขนาดรู้จักกันใหม่ใหม่ก็มารู้จักกันอยู่นี่เดะพี่น้อง เพราะว่าแม่ไก่อยู่นี่เนาะ แม่ไก่ก็เอาไก่มา ก็มารู้จักกันอยู่นี่ แต่เลาบ่เคยไปเมืองไทยเดะ เลาไปเมืองไทยตอนที่ว่าเลามาคบกับไก่แล้วเลาก็ไปเที่ยวแล้วเลาไปรอบที่สองเลาก็ไปแต่งงาน รอบแรกคบกันไก่มาสามเดือนมาเที่ยว แม่ให้มา เลยมารู้จักกัน เลาก็เลยกลับเมืองไทยนำไก่ พอแต่เลากลับมา ประมาณหกเดือนเลาก็เลยกลับไปอีก ไปเดินเรื่องเอาไก่มาไปแต่งงาน นั่นล่ะที่ไปเมืองไทยของเลาครั้งแรก ห่าลางคนฝรั่งไปเที่ยวเมืองไทยแต่ว่าจักเที่ยก็บ่ยอมรับเรื่องอาหารการกินของเมียก็มีหลายคนเด้อจ้ะพี่น้อง ไก่รู้จักหลายคนอยู่ ถ้าอาหารเมียให้ ถ้าอาหารเนี่ยแบบพวกลาบพวกก้อยเมียใส่น้ำปลาบ่ให้กินร่วมพาข้าวนำเลยก็มี ได้กลิ่นน้ำปลาเหม็นพะนะ ไม่ให้ใส่เกีย โอ๊ย โอ้ยลมตึงๆอยู่พี่น้องเอ้ย ไก่เก็บเก้าอุ้งเก้าอี้นอกบ้านหมด จักหน่อยหิมะลงมันหนาว ตอนนี้ก็เก็บเก้าอุ้งเก้าอี้เก็บโต๊ะนอกบ้าน โอ้ ถ้าบ่เก็บก็พู้นแหล้ว มันปลิวไปอยู่สนามหญ้าพู้นล่ะ ไก่ก็ขอบคุณ ทุกคอมเมนต์ทุกการเข้ามารับชมทุกกำลังใจเด้อจ้า การกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ไก่แหน่เด้อจ้า แล้วไก่ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคน ที่กำลังเฮ็ดคลิป หรือ คนที่กำลังประสบภัยสงครามเนาะจ้า ไก่ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคน สู้ๆ <laughs> เฮียพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจ ที่แวะเวียนมาเยี่ยมมายาม เป็นกำลังใจให้ กินง่ายๆจั่งซี้ล่ะจ้ะ คนอีสานบ้านเรา น้ำแดงยังครึ่งพริกป่นเผ็ดแฮง คลิปนี้ก็ขอขอบคุณแค่นี้ก่อนเด้อจ้าพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้า ขอบคุณทุกการ รับชม คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนจ้า บ๊ายบายจ้า ขอบคุณค่ะ